สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ กบไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น gho สิบ แปดสิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกบหน้าสามนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ นี่ครับสี่อย่าง ไปคู่มือการใช้งาน ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับหน้าใบกบนะครับ ปรับหน้าใบให้
อันนี้พอใส่ไปแล้วมัน
ลงลึกหรือไม่ลึกนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มกดล็อกนะครับ
ขยายได้หน่อย
ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์ on off นะครับ ตัวดำ
ยาง
อันนี้สเปคเครื่องนะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมากดฟังเสียงให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวกดปุ่มล็อก กดล็อก กดล็อก ล็อกแล้วใช่ไหมโอเค อ่ากดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันคลาย อ่ากด กด กดอีกครั้ง กดอีกครั้ง อ่าล็อก โอเค ครับเสียงนิ่มนะครับ
แต่มันต้องนั่ง เวลามันนั่งจริงนั่งมันครึ่งนี้
โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรนั่งตัว